บ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่งในชุมชน เก่าแก่มีหิ้งพระตั้งอยู่สูงชิดเพดานใครๆในบ้านต่างเคารพบูชาทุกเช้าเย็นไม่มีใครเคยกล้าแตะต้อง จนคืนหนึ่งแมวจรสีดำตาดำปีปีนขึ้นโต๊ะเครื่องบูชา แล้วกระโดดขึ้นหิ้งพระอย่างเงียบเชียบ มันนั่งนิ่งก่อนจะร้องเสียงยาวเหมียวท่ามกลางความเงียบ คนในบ้านตกใจพากันร้องห้าม บ้างตะโกนบาปนะเว้ยบ้างไล่ตะเพิดด้วยความกลัวและไม่เข้าใจ แมวกระโดดลงอย่างเงียบงันเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับ เช้าวันถัดมาขณะที่แม่บ้านกำลังเช็ดโต๊ะบูชา จู่ๆหิ้งพระก็สั่นก่อนจะหล่นกระแทกพื้น พระพุทธรูปเก่าแก่ตกลงมาแตกเป็นสองซีก ในโพรงไม้ด้านในปรากฏทองแท่งจำนวนหนึ่งซ่อนอยู่ ห่อด้วยผ้าไหมเก่าและกระดาษจดหมายซีดๆที่เขียนด้วยลายมือพ่อผู้ล่วงลับ ข้อความสุดท้ายเขียนไว้ว่า หากวันที่พ่อจากไปมีแมวมาชี้ทางจงเชื่อเถอะลูกมันมาเตือนด้วยใจ เจ้าของบ้านทรุดตัวลงร้องไห้ข้างศพพระที่แตกสลาย ในใจมีแต่คำถามทำไมไม่ฟังตั้งแต่แรก แมวตัวนั้นไม่กลับมาอีกเลย แต่ทุกค่ำเขายังคงจุดธูปบนหิ้งที่ไม่มีพระแล้วกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณที่นำทาง